ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จากคลิปที่แล้วพวกเราพ่อค้าได้มาทวงการชำระเงินจากพวกริมุรุ แล้วก็ได้มีดยุคคนหนึ่งเข้ามาไกล่เกลี่ย และระหว่างนั้นดยุคมิวเซ่เลยคิดว่า ได้เวลาแล้ว แม้จะเกรงว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าการข่มขู่ของจอมมารแล้วเหล่าพ่อค้าจะหวาดกลัวหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะปฏิบัติตามคำสั่งของมิวเซ่ตามแผน ในเรื่องนั้นพอลองคิดดูแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ มิวเซ่เป็นดยุคแห่งอาณาจักรแกตตัน แม้จะอายุเพียงแค่ 35 ปี แต่ก็เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลลอสโซอันยิ่งใหญ่ของเขา เป็นหนึ่งในผู้ปกครองของนานาประเทศฝั่งตะวันตก สถานะเป็นชนชั้นสูง ซึ่งมีจำนวนน้อยนิดเพียงหยิบมือเดียว ความจริงก็คือ คนที่จะฝ่าฝืนคำสั่งของเขาคนนั้นก็มีน้อยนิดจนนับได้ แผนการคราวนี้ก็เป็นคำสั่งจากผู้อาวุโสแห่งตระกูลลอสโซ มิวเซ่ได้รับคำสั่งมาว่าจงสร้างหนี้บุญคุณกับจอมมารริมุรุและคว้าความไว้วางใจมาซะ และเขาก็ได้รับคำสัญญาจาก5ยอดอาวุโส ว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้ ถ้าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จ 5ยอดอาวุโส จุดสูงสุดของโลกนี้มิวเซ่ดีใจเป็นอย่างยิ่ง และในขณะเดียวกันเขาก็ปฏิญาณว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องทำหน้าที่ให้ลุล่วงตามคำสั่งนี้ โดยใช้พลังทั้งหมดของตัวเอง มิวเซ่ให้สัญญาเรื่องในอนาคตกับเหล่าพ่อค้าที่เห็นแก่ผลประโยชน์ และรับประกันความปลอดภัยของพวกตน ด้วยการดึงบรรดาผู้สื่อข่าวของประเทศต่างๆเข้ามาพัวพัน ส่วนตัวมิวเซ่เองก็จะเผชิญหน้ากับจอมมารริมุรุเพราะมีแค่งานนี้เท่านั้นที่ไม่สามารถมอบหมายให้คนอื่นได้ ได้ยินมาว่าทั้งที่เป็นจอมมารริมุรุ ได้ยินมาว่าทั้งที่จอมมารริมุรุเพิ่งจะเกิดใหม่มาได้ไม่นาน แต่เขาก็สังหารจอมมารเคแมนผู้ที่ล่ำลือกันว่าโหดเหี้ยมอำมหิต จากนั้นก็ขนานนามตนว่าเป็นจอมมารตนใหม่ เรื่องมีข่าวลืออีกว่าเขาสื่อสารกับมังกรวายุคลั่งที่ล้างบางทหารจำนวนกว่า 20,000 นายได้ ช่างเป็นจอมมารที่น่ากลัวนัก มิวเซ่กลัวที่จะเจอกับจอมมารริมุรุผู้นั้นโดยตรง แต่ถ้าหากชั่งน้ำหนักกับเกียรติศักดิ์ที่จะได้รับ เขาก็สามารถสยบความกลัวเช่นนั้นได้อย่างง่ายดาย เพราะมิวเซ่คือชายผู้เห็นแก่ผลประโยชน์เช่นกัน เพราะฉะนั้นแม้จะโดนหลอกใช้เจ้าตัวก็ไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องนั้นเลย ทั้งหมดเป็นไปตามที่เอลเมเซีย เอลิวซาเลออน พินิจพิเคราะห์นั่นเอง การที่จอมมารและเหล่าหัวหน้าจะปรากฏตัวในสถานที่แบบนี้พูดตรงๆก็คือมิวเซ่ก็ไม่ได้คาดคิดเช่นกัน เพราะว่ามีแผนการว่า จะคุยกับชายที่ชื่อโยไมจนกว่าจะเถียงไม่ขึ้น และขอให้เขาเป็นคนกลางติดต่อกับจอมมารริมุรุ ทว่าแม้สถานการณ์จะต่างไปกับที่มิวเซ่คิดไว้เล็กน้อย แต่ก็คิดว่ามันย่นเวลาได้ เพราะที่แห่งนี้มีผู้สื่อข่าวอยู่ เพราะห้องโถงที่อยู่ใต้ชั้นนี้ ยังมีผู้สื่อข่าวอยู่กันอย่างเนืองแน่นอีกด้วย ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าพร้อมมากๆ ในตอนที่เหล่าพ่อค้าปฏิเสธข้อเสนอของจอมมารอย่างเสียงแข็ง ก็เท่ากับว่าแผนการของมิวเซ่ประสบความสำเร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่ปลอบเหล่าพ่อค้า แล้วจัดการกับสถานการณ์นี้ให้ดีๆ เพียงเท่านี้จอมมารริมุรุก็จะขอบคุณมิวเซ่ หลังจากที่มิวเซ่ยืนยันเรื่องความสำคัญของตนได้แล้ว เขาก็จะเอ่ยปากด้วยสีหน้าที่สงบเยือกเย็น หลังจากที่เขาคิดเช่นนั้นมิวเซ่เขาเลยพูดว่า ว่ายังไงล่ะครับฝ่าบาทริมุรุหากว่ามีเรื่องกลุ้มใจขอให้ฝ่าบาทปรึกษากับมิวเซ่ผู้นี้ได้หรือเปล่าครับเพราะนี่ก็เป็นพรหมลิขิตอะไรบางอย่าง ขอให้ผมเป็นประโยชน์ต่อฝ่าบาทด้วยครับ ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่าควรจะเรียกว่าเป็นไปตามคาดหรือจะเรียกว่าละครประโลมโลกดีล่ะดยุคมิวเซ่ยื่นเสนอเช่นนั้นออกมาเหล่าหัวหน้าที่เรียงกันอยู่ข้างหลังริมุรุต่างจับจ้องดยุคผู้นั้นด้วยสายตาที่เย็นชา ใบหน้าของดยุคมิวเซ่เผยให้เห็นความรู้สึกร้อนรน อาจเป็นเพราะว่าสังเกตเห็นสายตาดังกล่าวเขาสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่แตกต่างกับแผนการ แต่ก็สายเกินไปแล้วแล้วริมุรุเลยคิดว่าเอาล่ะได้เวลาสะสางแล้ว แล้วริมุรุเลยพูดออกมาว่า อุตส่าห์เป็นห่วงทางเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอก เอาเข้ามาซะ เกโดปฏิบัติตามคำสั่งของริมุรุโดยการเข้ามาในห้อง ในมือของเขามีถาดที่วางเหรียญทอง กองพะเนินเป็นภูเขาเหล่าพ่อค้าที่เห็นเช่นนั้นเลยพูดออกมาว่าอะไรกัน ไม่น่าเชื่อทั้งหมดนั้นคือ เกิดความเสียงดังจ้อแจ้ภายในห้อง ทันทีที่ได้เห็นเหรียญทองเหล่านั้นดยุคมิวเซ่ก็เปลี่ยนสีหน้าอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับว่าเขารู้สึกได้ถึงกลยุทธ์ของตัวเองล้มเหลวแล้ว แล้วต่อมาริโกโดเลยพูดว่า เรื่องการชำระเงินสินะครับ ย่อมได้ ทางเราจะชำระเงินด้วยเหรียญทองคนแคระก็แล้วกันครับริโกโดประกาศเช่นนั้นในขณะเดียวกันภายในห้องก็กลับเข้าสู่ความเงียบสงัด ต่อมาดยุคเมลเซ่เลยพูดว่าช้าก่อน ได้โปรดช้าก่อนครับฝ่าบาทริมุรุดยุคเมลเซ่เกิดลนลาน ก็จนป่านนี้แล้วล่ะนะริมุรุเลยพูดว่ามีอะไร พอริมุรุถามอย่างเย็นชาแล้วดยุคเมลเซ่ก็ตั้งคำถามกับริมุรุอย่างเอาเป็นเอาตาย นะนี่คือเหรียญทองคนแคระทั้งหมดเลยเหรอครับ เงินปลอมนั้นถือว่าผิดกฎหมายโดยสมบูรณ์นี่ครับ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่า หืมหันมาพูดเรื่องนั้นกับผมแล้วหรือฉันคิดว่านั่นเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เลยแหละนะมิวเซ่คุง ต่อมาเดียโบเลยพูดว่า ถือเป็นการเสียมารยาทต่อท่านริมุรุนะขอรับ เดียโบกล่าวดังนั้นและออกมาข้างหน้า เบนิมารุก็แสดงสีหน้าท่าทางที่ดูโมโห ส่วนชิออนก็เริ่มแผ่บรรยากาศคุกคามอยู่ข้างหลังของริมุรุ เพราะแบบนี้ริมุรุจึงไม่อยากให้พวกเขาพูดจาสับเพ่ายังไงล่ะ พอได้ยินที่เดียโบเตียนแต่ยุคมิวเซ่เลยพูดใหม่ว่าขออภัยที่พูดจาเสียมารยาทครับ แต่ว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือ เขายังพูดไม่จบเลยริมุรุเลยพูดว่า หากมีข้อกังขาก็พิสูจน์ได้เลยนะครับ พอริมุรุกล่าวเช่นนั้นด้วยรอยยิ้มแล้วเดยุคมิวเซ่ก็เสียขวัญเหล่าพ่อค้าที่ได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นก็เลยพูดมาว่า ถ้าเช่นนั้นก็ขอเสียมารยาทผมต้องการที่จะตรวจสอบด้วยอุปกรณ์เวทมนต์อันเป็นสมบัติสำคัญของผมครับ เดิมทีเรื่องจะพวกการขัดจังหวะการสนทนาระหว่างริมุรุกับดยุคมิวเซ่ถือเป็นพฤติกรรมที่ไร้มารยาทแต่ก็ช่างมันเถอะไม่จำเป็นต้องตำหนิเขา บางทีพ่อค้าคนนี้อาจจะเป็นสายลับที่ดยุคมิวเซ่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กก็ได้ เขาคงจะหวั่นวิตกเกินไปจนลืมความรู้ที่อุตส่าห์ร่ำเรียนมาเสียเปล่าๆแล้วสินะ แสดงว่าท้ายที่สุดแล้วก็เป็นพวกอวดอ้าง ไม่ได้มีฝีมือจริง ๆ ถึงริมุรุจะวิเคราะห์คนอื่นๆไม่ได้ เพราะยังไม่มีพื้นนิสัยแบบราชาก็เถอะ แล้วริมุรุก็เลยคิดว่าเอาเป็นว่าเดินเรื่องต่อเลยก็แล้วกัน และระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ท่านริมุรุผู้สื่อข่าวจากทุกสารทิศแจ้งมาว่า อยากนำสภาพการเจรจาไปเขียนบทความค่ะ จะทำยังไงดีคะ ชูนาผู้ได้รับจิตสื่อสารของริมุรุมาส่งเสียงเรียกเขาจากฝั่งประตูตามที่นัดกันไว้ บรรดาผู้สื่อข่าวที่อยู่ด้านนอกกำลังมารวมตัวกันตามคำเรียกร้องของดีอาโบ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ริมุรุจะให้พวกเขาแห่กันเข้ามาเป็นพยาน หลังจากที่ริมุรุให้จังหวะนั้นนั่นเอง แล้วต่อมาเบนิบารุเลยพูดว่า ถ้าอย่างนั้นก็พอดิบพอดีเลยไม่ใช่หรือ ถ้าจะตรวจพิสูจน์เหรียญทองว่าจริงหรือปลอมก็ให้ผู้สื่อข่าวทุกคนเข้ามาเป็นพยานในสถานที่จริงด้วยซะ เบนิมารุกล่าวตอบชูนะเช่นนั้น และแล้วบรรดาผู้สื่อข่าวก็เข้ามาในห้องตามแผนการ และระหว่างนั้นพ่อค้าคนนั้นเลยพูดว่าของจริงครับ สายลับแฝดแสงด้วยความตกตะลึง แล้วริบรูที่ได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่าของมันแน่อยู่แล้ว เพราะพวกเขารวบรวมมาอย่างยากลำบากลำบน แล้วต่อมาผู้สื่อข่าวเลยพูดว่า ก็จริงเหรียญนี้ช่างเป็นเหรียญทองที่งดงามด้วยครับ และยังเป็นของในยุคเก่ามากเลยทีเดียวด้วยครับ คงจะไม่เคยปรากฏตามท้องตลาดนะครับ ผู้สื่อข่าวคนหนึ่งเป็นที่รู้จักในด้านรอบรู้ เขาได้ประเมินเหรียญทองในทำนองนั้น บางทีอาจจะเป็นเหรียญทองที่แลกกับเอเมเซียก็ได้ เพราะดูเหมือนว่าเธอคนนั้นก็แค่เก็บสะสมเท่านั้น กระทั่งผู้สื่อข่าวก็ตรวจพิสูจน์เหรียญทอง จึงไม่มีอะไรที่สายลับจะทำได้เลย เพราะริบูรุกำลังใช้งานเหล่าผู้สื่อข่าวอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อไม่ให้สายลับแอบเปลี่ยนเป็นของปลอมด้วยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าลงมือทำแบบนั้นจริงๆ โซเอที่กำลังสังเกตการณ์จากในเงามืดก็คงจะไม่ได้เงียบหรอก แล้วต่อมาริบูรุเลยพูดว่าเอาล่ะจะพอได้หรือยัง เพราะพ่อค้าทุกท่านก็ดูท่าทางจะกังวล เรื่องเงินที่จะจ่ายซะด้วยรีบๆจ่ายให้จบๆไปที พอริมุรุกล่าวอย่างทนตัวเช่นนั้นแล้วริโกโดและโยไมก็ได้พยักหน้า รับทราบครับ จากนั้นการยืนยันเอกสารพร้อมกับชำระเงินให้บรรดาพ่อค้าก็ได้เริ่มต้นขึ้นและแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วการชำระเงินดำเนินไปอย่างไม่ติดขัดภายใต้การสังเกตการของเหล่าผู้สื่อข่าวแล้วต่อมาโยไมเลยพูดว่าดูเหมือนท่านจะเป็นคนสุดท้ายแล้วสินะครับ ด้วยเหตุนี้การชำระเงินจึงเสร็จสมบูรณ์โดยปลอดภัย การค้าขายทั้งหมดในงานเทศกาลเปิดประเทศในครั้งนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนั่นเอง แล้วต่อมาดยุคมิเซ่เลยพูดกับริมุรุว่าว้าฮ่าฮ่าสมกับเป็นฝ่าบาทริมุรุนะครับเหรียญทองคนแคระมากมายขนาดนี้ไปรวบรวมมาได้อย่างไรกันดยุคมิเซ่พูดอย่างสันเทาทั้งที่ชำระเงินทั้งหมดแล้วและเบื้องหน้าของเขาก็ยังมีเหรียญทองตั้งหลายเหรียญส่องประกายกองกันเป็นภูเขาเหล่ากา เหล่าพ่อค้าก็มีสีหน้าดูค่อนข้างสับสนคงจะกำลังกัดกลุ้มอยู่ว่าในเหตุการณ์ที่ต่างกับแผนการนั้นพวกเขาจะทำอย่างไรดี ในบรรดาพวกเขาก็มีชายที่ริมุรุคิดว่าน่าจะเป็นสายลับเมื่อครู่นี้ก็ได้ส่งเสียงขึ้นมาเอาล่ะถ้ารักษากฎหมายระหว่างประเทศแล้วพวกเราเองก็จะไม่บ่นอะไรหรอกครับจากนี้ไปถ้าท่านให้การสนับสนุนอีกแล้วก็ เขายังพูดไม่จบเลยริมุรุเลยพูดว่าอ๋อเรื่องนั้นฉันขอปฏิเสธ เมื่อได้ยินถ้อยคำดังกล่าวเหล่าพ่อค้าต่างก็มองริมุรุด้วยความช็อก ผู้หัวหน้าหรือลูกน้องของริมุรุก็มีท่าทางไม่ต่างกันแล้วพ่อค้าก็ได้ถามริมุรุอีกว่านะนั่นหมายความว่ายังไง เดี๋ยวริมุรุก็เลยตอบไปว่าหมายความว่าการค้าขายกับพวกนายมันจบลงเท่านี้ไม่มีครั้งต่อไปแล้วนะสิ ริมุรุทำสีหน้าเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาและประกาศดังนั้น เหล่าพวกหัวหน้าต่างก็มีสีหน้าตกใจทว่ามีเพียงแค่เดียโบเท่านั้นที่ยิ้มแย้มอย่างสนุกริมุรุเขาจึงกลุ้มใจเพราะรู้สึกว่ามีแค่หมอนี่ที่มองความคิดของเขาออกจริงๆ และบรรดาพ่อค้าเลยพูดกันว่าไม่เข้าใจที่สื่อเลยครับ ตั้งใจจะทำอะไรกันขอแค่จ่ายเงินมาพวกเราก็ไว้วางใจพวกท่านแล้วไม่ใช่หรือไงเพราะพวกเราเป็นผู้ค้าปลีกก็เลยดูถูกกันงั้นหรือหากปราศจากการเล่ขายของการคบค้าสมาคมระหว่างประเทศก็จะไม่เป็นไปดั่งใจนึกด้วยนะครับ เหล่าพ่อค้าเริ่มเอะอะจากทุกทิศทางอาจเป็นเพราะว่าในที่สุดก็ทำความเข้าใจได้แล้ว แล้วต่อมาชิออนที่อยู่ด้านหลังของริมุรุเลยพูดว่า พวกเจ้าเสียมารยาทต่อท่านริมุรุผู้เป็นราชาของประเทศนี้มากเกินไปแล้วนะคะพอชิออนผู้ร้อนรุ่มด้วยความโกรธอย่างเงียบๆกล่าวเช่นนั้นแล้ว เหล่าพ่อค้าก็ได้ปิดปากเงียบราวกับคิดได้ว่าไม่ได้การจริงๆแล้ว แล้วต่อมาริมุรุเลยคิดว่าพอพวกเขาเงียบลงไปแล้วจะทำให้มันจบๆไปเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวริมุรุเลยพูดว่าคือว่าการหลอกลวงกันมันเป็นเรื่องยุ่งยากเพราะงั้นฉันเลยจะพูดให้ชัดเจนพวกนายเอะอะโวยวายกันว่าประเทศของเราไม่อาจไว้วางใจได้สินะฉันคิดว่าความไว้วางใจเนี่ยจะเกิดจากการที่ต่างฝ่ายต่างเชื่อมั่นซึ่งกันและกันจึงไม่ใช่การที่ฝ่ายหนึ่งจะฟังความอีกฝ่ายหนึ่งทั้งหมด โยมาได้ร้องขอพวกนายไว้วางใจทางเราไปตั้งหลายหนแล้วสินะเหล่าพ่อค้าที่ได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นเลยพูดออกมาว่าเรื่องนั้น แต่ว่า พวกเขาก็อึ้งจนพูดไม่ออก แล้วริมุรุเลยพูดว่า เอาเถอะฉันก็เข้าใจความคิดของพวกนายเหมือนกันนั่นแหละ เพราะพวกฉันเป็นอสูร ถึงจะบอกว่าทางเราอยากจะคบค้าสมาคม กับนานาประเทศฝั่งตะวันตก แต่ก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเราจะรักษากฎที่มวลมนุษยชาติตาขึ้นมาจริง ๆ หรือเปล่า คิดอย่างนั้นกันละสิ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้น ก็ได้มีพ่อค้าคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า จะจริงตามที่ว่านั่นแหละครับ เพราะอย่างนั้น เขายังพูดไม่จบเลยริมุรุเลยพูดว่า แต่เพราะงั้นทางเราเลยประนีประนอม โดยยื่นข้อเสนอการชำระเงินด้วยเหรียญทองโบราณ และการเรียกเปลี่ยนสิ่งของใช่ไหมส่วนคนที่ปฏิเสธข้อเสนอนั้นทั้งหมดก็คือพวกนาย เหล่าพ่อค้าที่ได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้น ต่างพากันนิ่งเงียบเพราะตกใจ แล้วริมุรุก็เลยคิดอีกว่าโยไมอุตส่าห์เจรจาอย่างเต็มกำลัง และก้มศีรษะให้หลายต่อหลายครั้ง คนที่ปฏิเสธทั้งหมดก็คือเหล่าพ่อค้าที่อยู่ตรงหน้าต่างหากริมุรุเขาคิดว่าไม่มีวันยกโทษให้หรอก พอริมุรุเขาคิดว่าจะไม่ยกโทษให้แล้วเขาเลยพูดออกมาว่า ขนาดพวกนายก็ยังอยากจะค้าขายกับคู่ค้าที่น่าไว้วางใจเลย พวกฉันเองก็อยากจะค้าขายกับแค่คู่ค้าที่คิดว่าไว้วางใจได้เหมือนกันนั่นแหละน่าฉะนั้นฉันไม่ยอมรับเรื่องที่พวกนายจะค้าขายในประเทศของเราเด็ดขาด ถึงจะไม่ได้ห้ามเข้าประเทศก็เถอะ แต่ฉันไม่อนุญาตให้ทำการค้าขายหรอก พอได้ยินถ้อยคำแถลงของริมุรุแล้ว ดูเหมือนว่าเหล่าพ่อค้าก็เข้าใจความสำคัญของเรื่องราวแล้ว เข้าใจว่าแหล่งที่อยู่ของพวกตนได้หายไปจากโลกใบใหม่แห่งนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะพัฒนาในอนาคต จากนั้นดยุคมิวเซ่ที่ได้ฟังเรื่องนั้นก็ได้หน้าซีด อาจจะตระหนักได้ถึงความล้มเหลวของแผนการแล้ว แล้วเขาเลยตะโกนขึ้นมาว่า จะยอมให้กดขี่ข่มเหงกันได้ยังไงกันเล่า คนพวกนี้ก็แค่อ้างสิทธิ์อันชอบธรรมตามกฎหมายระหว่างประเทศเท่านั้น ดยุคมิวเซ่แผดเสียงเหมือนทนไม่ได้ แล้วริมุรุเลยคิดว่า ถ้าค้าขายกับประเทศเราไม่ได้อีกต่อไปก็จะเดือดร้อน เขาคงจะคิดเช่นนั้นอยู่ใช่ไหม ก็นะแน่นอนว่าดินแดนแห่งนี้มีกำหนดการที่จะเป็นศูนย์กลางของเขตเศรษฐกิจอันมหึมา ส่วนสัดส่วนดังกล่าวอยู่ในระดับที่ว่า ถึงจะเติมนานาประเทศฝั่งตะวันตกเข้าไปทั้งหมดก็ไม่พอ ฉะนั้นหากคาดหวังถึงขั้นที่ว่าอยากจะสร้างมิตรภาพกับเขาก่อน ก็ไม่ควรใช้วิธีการแบบนี้เพราะริมุรุไม่ปราณีประนอมศัตรูเลยยังไงล่ะ แล้วต่อมาริมุรุได้พูดว่า เรื่องสิทธิ์สินะ เหมือนจะกำลังเข้าใจผิดกันอยู่ เพราะงั้นฉันจะบอกให้เข้าใจกันก่อน ประเทศของเรายังไม่ได้เข้าร่วมกับ Council of West ถึงจะคิดว่าอยากจะเข้าร่วมก็เถอะแต่จะทำได้หรือเปล่านั้น ฉันก็ไม่สนอยู่ดี พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นดยุคคนนั้นเลยพูดว่าอะอะไรเขายังพูดไม่จบเลยริมุรุเลยพูดต่อว่า ก็เพราะว่าเรื่องที่ดินแดนแห่งนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางของเขตเศรษฐกิจอันมหึมานั่น เป็นที่กำหนดแน่นอนแล้วนะสิเพราะว่าฉันต้องการจะทำแบบนั้นยังไงล่ะ พอริมุรุพูดจบดยุคคนนั้นเลยพูดอีกว่าทำอะไรบ้าๆยึดเจตนารมณ์ส่วนตัวทำเรื่องที่หญิงยโสพันนั้น แล้วริมุรุก็ไม่ได้ปล่อยให้เขาพูดจบอีกเลย ไม่ได้หยิ่งยโสหรอก ทุกคนต่างร่วมมือร่วมใจสามัคคีกัน พยายามที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน เพราะอย่างนั้นมันเลยย่อมเกิดผลลัพธ์ที่ตามมา อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะสิ ส่วนฉันก็แค่ช่วยเหลือพวกเขาเท่านั้นเอง ถึงริมุรุจะลองพูดให้ดูดี แต่ที่จริงแล้วเขาก็แค่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาต้องการ แล้วทำให้เป็นจริงเท่านั้น ดังนั้นถึงจะบอกว่าหยิ่งยโสริมุรุก็รู้สึกว่าจะปฏิเสธไม่ได้หรอก แต่ในที่แห่งนี้ริมุรุก็ตอบกลับอย่างสง่าผ่าเผยไว้ก่อน แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดอีกว่า ฉันเองก็อยากจะสร้างความสัมพันธ์อย่างเท่าเทียมกันกับ Council of West อยู่นะ แต่ว่าถ้าพยายามที่จะกดหัวพวกฉัน ของพรรค์นั้นฉันขอปฏิเสธ แม้จะไม่ถึงขั้นต้องฝืนคบค้าสมาคมกัน แต่ถ้าติดต่อผ่านทางสมาคมอิสระได้ก็จบเรื่องแล้วนี่ เข้าใจหรือเปล่า ถ้าจำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็มีวิธีที่เรียกว่าการทำสนธิสัญญาระหว่างสองประเทศอยู่ เหมือนที่ริมุรุทำสนธิสัญญากับอาณาจักรเบอร์มุนและอาณาจักรคนแคระและถ้าทำสนธิสัญญากับประเทศต่างๆ ที่คิดว่าไว้วางใจกันได้ไปทีละรายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี หากมาถึงขั้นนี้ได้ก็ไม่ต้องรีบร้อนแล้ว เพื่อขัดเกลาและยกระดับความสำคัญของประเทศตัวเองได้ จะต้องมีประเทศให้ความไว้วางใจแก่พวกเขาแน่ๆสำหรับริมุรุนั่นเป็นความคิดที่เขามั่นใจแล้ว แล้วต่อมาดยุคมิวเซ่คนนั้นเลยพูดว่าเข้าใจแล้วครับ ถ้าเช่นนั้น ผมจะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมกับสภาให้เองครับ เพราะผมปรารถนาที่จะเป็นประโยชน์ต่อฝ่าบาทริมุรุครับ เมื่อริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่ามีความพยายามดีนี่ดยุคมิวเซ่ช่วยไม่ได้ทั้งที่เขารีบถอยไป ริมุรุก็ไม่มีเจตนาที่จะพูดถึงขั้นนี้แท้ๆแล้วริมุรุเลยพูดว่า หืม ฉันฝากให้ท่านมิวเซ่เป็นคนกลางไม่ได้หรอก ก็เพราะว่านายตกกระป๋องไปแล้วไม่ใช่เรื่องไง ดยุคมิวเซ่ได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่าฮะดยุคมิวเซ่ตกอยู่ในสภาพที่ไม่อาจเข้าใจได้ว่าริมุรุพูดอะไรกับเขาด้วยสีหน้าที่งงงวย ไม่ว่าอย่างไรมันก็เป็นเรื่องที่จบไปแล้ว แม้จะไม่อยากพูดออกมาจากปากของเขา แต่มาถึงขั้นนี้แล้วการอธิบายให้ฟังจนถึงท้ายที่สุด ก็ถือว่าเป็นความใจดีสินะ แล้วริมุรุเลยพูดว่าผู้สื่อข่าวทุกคนที่อยู่ที่นี่ หากกลับไปยังแต่ละประเทศของแต่ละคนแล้ว พวกเขาก็จะเขียนบทความว่าในอีกด้านหนึ่งของงานเทศกาลเปิดประเทศ ที่ประเทศของเราจัดขึ้นมานั้น มีการปะทะกันกับเหล่าพ่อค้าเกี่ยวกับเรื่องการชำระเงินอยู่ พวกเขาคงจะทำให้ความเป็นจริงเพียงที่กระจ่าง ด้วยเขียนบทความที่แปลกและน่าสนใจล่ะนะ พอได้ยินเช่นนั้นดยุคมิเซ่ก็พูดไม่ออกแล้วริมุรุก็เลยคิดว่า ดูเหมือนว่าเขาจะทำให้ดยุคมิเซ่หัวหมุนจนตามไม่ทัน เพราะเขาจินตนาการเรื่องในอนาคตแล้ว สีหน้าก็แย่ลงอย่างรวดเร็ว เพราะงั้นริมุรุจึงไม่อยากพูดยังไงล่ะ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดอีกว่าเหล่าพ่อค้าปฏิเสธคำร้องขอของประเทศเราเสียงแข็ง และตอบรับแค่การชำระเงินด้วยเหรียญทองคนแคระเท่านั้น มีขุนนางใหญ่เป็นผู้รวบรวมเหล่าพ่อค้าเหล่านั้นทั้งที่ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด เอาล่ะ คิดว่าบรรดาผู้คนที่ได้อ่านบทความนั้นจะรู้สึกอย่างไร พอดยุคมิเซ่ได้ยินคำถามของริมุรุก็เลยพูดว่าละเรื่องนั้น และระหว่างนั้นริมุรุก็คิดอีกว่าเอาเถอะคนที่วางแผนการก็คือดีอาโบ เขารวบรวมผู้สื่อข่าวแล้วเปิดเผยข้อมูลอย่างละเอียด เพียงเท่านี้ความชอบธรรมของประเทศของพวกเขาก็จะได้รับการรับรอง และยังสัมผัสได้ถึงวาระซ่อนเร้นที่อยู่เบื้องหลังของบรรดาพ่อค้าอีกด้วย ริมุรุก็อนุญาตความคิดนั้นเช่นกัน เพราะข้อมูลจะมีความหมายต่อเมื่อใช้มันอย่างถูกต้องต่างหาก การแจ้งข้อมูลตามตรงให้ถูกต้องตั้งแต่แรก จึงเป็นที่พึงปรารถนายิ่งว่า การกู่เรื่องขึ้นมาป่าวประกาศนู่นนี่นั่นไปทั่ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นกลยุทธ์ที่นึกขึ้นมาได้ เพราะฟังความคิดเห็นจากกาเซลและเอลเมเซียน่ะ ส่วนเดียโบก็พูดว่า ข้ายังเรียนรู้มาไม่พอขอรับ จนถึงขั้นที่อยากจะขอบคุณทั้งสองคนเลยริมุรุคิดว่าคราวนี้เขาได้รับความช่วยเหลือจากทั้งสองคนมากเลยทีเดียว ในคราวหน้าริมุรุเขาก็อยากจะแสดงความขอบคุณให้เป็นเรื่องเป็นราว และต่อมาริมุรุเลยพูดอีกว่า เพราะอย่างนั้นเลยไม่มีตาให้นายออกโรงแล้ว และโยไมที่นายดูถูกเอาไว้ก็เป็นบุคคลที่ฉันคนนี้ ให้ความไว้วางใจอย่างเต็มเปี่ยม จนถึงขั้นที่มอบหมายงานด้านการเงินของประเทศเราให้เลยนะ คนคนนี้ต่างหากที่มีประโยชน์มากกว่านายหลายขุม ดยุคมิวเซ่ก็พูดไม่ออกก็ได้ส่งเสียงแค่อึ ดยุคมิวเซ่ทำหน้าตาบิดเบี้ยวเพราะเสียหน้า บรรดาเหล่าพ่อค้าก็แสดงสีหน้าสิ้นหวัง ในทางตรงกันข้ามท่าทีของเหล่าผู้สื่อข่าวสนุกสนานยิ่งกว่าที่คิดไว้ มีกระทั่งคนที่บันทึกภาพการเจรจาอย่างมีชีวิตชีวา อาจเป็นเพราะว่าพวกตนไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร ยังมีคนที่ถือ magic item อุปกรณ์เวทมนต์ราคาแพงสำหรับบันทึกภาพเคลื่อนไหวอีกด้วย เหตุการณ์คราวนี้คงจะเผยแพร่สู่ประเทศต่างๆ แน่นอน การที่เรียกผู้สื่อข่าวมานั้น พวกเขาก็ทำเพื่อปกป้องพวกตัวเอง แต่เรื่องนั้นกลับกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง แล้วริมุรุเลยพูดอีกว่าฝากจัดการที่เหลือด้วยล่ะ แล้วโยไมตอบว่าได้โปรดวางใจฝ่าบาทริมุรุริมุรุตบไหล่โยไมผู้น้อมรับด้วยความเคารพแล้วก็ซิบบอกว่าฝากด้วยล่ะโยไมคุง จากนั้นเขาก็พาเหล่าหัวหน้าออกจากห้อง โยไมก็ดูเหมือนว่าจะยิ้มฝืนๆแต่ไม่แสดงออกมาทางสีหน้า เขามองไปทางดยุคมิวเซ่ทั้งอย่างนั้น ด้วยสายตาที่หลักแหลมสมกับเป็นพ่อค้า จากนั้นก็มองไปรอบๆเหล่าพ่อค้า ท่าทางของโยไมที่ดูพึ่งพาได้เช่นนั้น ก็คงจะตาตึงใจเหล่าหัวหน้าด้วย ถ้ามอบหมายให้โยไมรับผิดชอบแผนการเงินทั่วไป ก็น่าจะไม่มีใครบ่นทั้งนั้น แล้วต่อมาโยไมเลยพูดว่าเอาล่ะการค้าขายได้จบลงอย่างปลอดภัยและไม่มีอะไรติดขัดแล้วครับ ถ้าเช่นนั้นทุกท่านข้าขอตัวก่อน ริมุรุได้ยินเสียงที่น่าเกรงขามของโยไมดังมาจากอีกฟากหนึ่งของประตู และนั่นก็เป็นการประกาศว่าจบกันเท่านี้จริงๆ จบจริงๆครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็มีคลิปเดียวนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ประมาณ9โมงเช้านะครับหรืออาจจะเลทนิดๆนะครับ